สวัสดีครับ เพื่อนๆ ที่ชอบตัวเลขนะฮะเพื่อจะนำไปเสี่ยงโชคทุกๆท่าน คลิปนี้เป็นคลิป ฮานอยเด็ดจริง และ ชุดเลขดับ ของหวยรัฐบาล ก็คืองวดนี้นะฮะงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อย หกสิบห้า ดับบนนั้นมีห้าสิบสองชุด ดับล่าง ห้าสิบชุดนะที่จริงมันห้าสิบสี่แต่ว่า มันไปชนกันซะ คือเลขซ้ำ มันเป็นเลขซ้ำซะสองสองสอง สองชุดกับสี่ชุดก็เลยเหลือน้อยหน่อย เรายังจะทำบุญกันเหมือนเดิมนะฮะ ตั้งใจไว้ว่า ถ้า ไม่ใช่ท่านะ ถ้าแต่ก็ต้องท่าเหมือนกัน <laughs> ถ้าอายุยัง ไม่ดับขัน หรือว่ายังไม่ตาย ปีหน้านะฮะ จะทอดกฐิน คือทุกๆปีสามปีมาเนี่ย เหมือนกับเราไปร่วม กับเจ้าภาพอื่นเขา ก็เท่ากับถ้าบวชนาคเขาเรียกว่าเป็นนาคโทนะ แต่ว่าปีหน้า เราจะขึ้นเป็นนาคเอกหรือว่า เป็นผู้จองกฐินเป็น คนแรก เจ้าแรก <coughs> คือตั้งใจไว้นะฮะ ตั้งใจไว้ <coughs> ถ้ามีชีวิตอยู่ก็จะทำจริงๆ คือการเป็น ผู้จองเนี่ย ผ้าของเรา คือผ้าไตรเนี่ยผ้าการกฐินเนี่ย ก็ ท่านเจ้าอาวาสก็จะกรานผ้าของเรา แต่ถ้าเรา ไม่ได้เป็นผู้จอง เป็นผู้ร่วม ก็ได้แค่ถวาย ไม่ได้กราน ไม่ได้กางผ้า ทั้งๆที่ บางปีนะฮะ เจ้าภาพ ได้แสนกว่าบาท แต่เรา เกือบสามแสนเนี่ย พุ่มของเรา ใหญ่ที่สุด บางครั้งนะฮะ แม่ลิเกคนดังก็ยังมาแอบถ่าย เจ้าภาพ ก็ยังมาแอบถ่าย คู่กับพุ่มของเรานะฮะเพราะว่าพุ่มของเรามีแต่แบงค์พันกับแบงค์ห้าร้อย แบงค์ร้อยมีใบเดียว คือเขาร่วมทำมา เขามาติดทีหลัง แต่ทำทำไปเราก็น้อยใจว่า ก็คิดดูนะผ้าเราไม่ไม่เคยโดนกรานเลย ก็ได้แต่ถวาย ได้แต่ถวายเฉยๆ ปีนี้ เราทำถึงสองวัด แต่ละพุ่มของเราเด่นที่สุดเพราะว่าไม่มีแบงค์ยี่สิบแบงค์ห้าสิบเลย มีแต่ช่างภาพ มาถ่าย พุ่มของเรา <coughs> กลุ่มธงชัยมหาลาภนะฮะไม่ใช่ชื่อผมนะ ไม่ใช่ชื่อผม ไม่ใช่ชื่อใครทั้งนั้นแหละใช้ชื่อเป็นกลุ่มธงชัยมหาราบ ที่ว่าพี่น้อง เพื่อนฝูงได้ร่วมกันเป็นประธาน แต่ปีหน้า เราจะเป็นเหมือนนาคเอกนะฮะจะเป็นคนจองเป็นเจ้าภาพ แล้วก็ท่านอื่นก็จะให้เป็นให้มาให้มาเป็นแบบเรามั่งคือร่วม ก็ขอ เพื่อนๆนะฮะเริ่มทำกันได้เลยนะฮะ <coughs> ถ้าผมป่วยถึงขั้นจะ ไม่ไหวจริงๆผมจะนำเงินที่ท่าน ช่วยทำบุญมาเนี่ย ไปซื้อรถ ถวายวัดวัดที่เขาไม่มีนะฮะอย่างคราวที่แล้วเนี่ย ถวายวัดที่โคราชไปท่านดีใจมากเลยท่านจะได้เอาไป ขับไปขับพาพระไปปริวาส ขับไปงานบุญต่างๆแล้วก็ขับ ไปตามหมู่บ้าน เพื่อบิณฑบาต ทุกๆเช้านะ <coughs> ท่านดีใจมากแต่ว่ายังโอนไม่ได้เพราะว่า ผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้แจ้งย้ายไปทางที่นี่คือว่าคนพระก็ท่านไม่ท่านก็ไม่รู้เรื่องไอเราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเรื่องการ <coughs> การโอนต้นทางการย้ายนะฮะย้ายจังหวัด ก็เลยยังไม่ได้ยังไม่ได้นั่น ยังโอนไม่ได้เดี๋ยวก็คงจะมาฮะเดี๋ยวก็คงจะมา เมื่อวานฮะ ก็เข้าวิ่งรูด สามหน่อยมั้งฮะสามฮานอยแต่วันก่อนๆนี่เข้าสี่ฮานอยแล้วเข้าตรงๆ หลายชุดนะฮะ หลายชุดเลย <coughs> แต่ว่า ถ้าสิ้นเดือน ก็จะต้องไปจ่ายค่าเน็ตค่า ประมาณสองสองพันกว่าบาทนะ ค่าไฟเจ็ดร้อยกว่าบาทค่าเน็ตรวมแล้วเน็ตตามตัวก็เก้าร้อยเก้าบาทแล้วก็เน็ตบ้านอีกเจ็ดร้อยกว่าบาท สองพันสี่ ยังไม่มีใครช่วยค่าเน็ตเลย ส่วนไม่มี ก็จะหยุด จะหยุดลงฮานอยถ้าไม่มี แต่จะลงหวยใหญ่เฉพาะ วันนี้นะวิ่งรูดหนึ่งกับแปดพิเศษเฉพาะกิจ ก็มีหนึ่งศูนย์ หนึ่งแปด หนึ่งห้า หนึ่งเก้า แปดหก แปดศูนย์ แปดสามและแปดเก้า ปกติแล้ว วี ไอ พี วิ่งรูดห้ากับเก้าระวังหก ก็มีห้าศูนย์ ห้าสี่ ห้าหก ห้าแปด เก้าศูนย์ เก้าห้า เก้าสี่ เก้าศูนย์ เก้าห้าเอาแล้วอ๋อเก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้านะฮะ <coughs> ตัวเดินก็ ศูนย์กับหกนะฮะ ศูนย์กับหก <coughs> เมื่อวานตัวเดินศูนย์กับสี่จะไม่ได้ให้ใครไปนะฮะไม่ได้บอกใคร ศูนย์กับสี่มันหนึ่งสี่ แล้วก็มาศูนย์ไม่มาเมื่อวาน มาหนึ่งสี่ ก็แค่นั้นนะเข้าตัวเดียว ส่วนตัวอื่นนั้นวิ่งลูดเข้า หลายตัวนะฮะหลายตัวก็ย้อนไปดูเอาแล้วกัน <coughs> นี่ก็ <coughs> ไม่สบายฮะไม่สบายเป็นไข้หวัดมั้ง ไอเหมือนกัน เมื่อวานไปเยี่ยมน้องโตโต้น้องโตโต้ก็ <coughs> ดีขึ้นมาหน่อยนึง เริ่มจะพูดแต่ว่าพูดไม่ได้ฮะสายยาง คาปากอยู่สายยาง เกี่ยวกับ เครื่องช่วยหายใจแล้วก็ที่จมูก เจาะที่นะโอ้เจาะเห็นหลานนั่นน่าสงสาร เจาะไหลเจาะเลย แต่ก็อาการก็ดีขึ้นมาก็ซื้อสบู่เหลวซื้ออะไรแพมเพิร์สเปียก แล้วก็อะไรหลายอย่างหมดไปสี่ห้าร้อย <coughs> ให้หลาน ดีใจสุดๆที่หลานรู้สึกตัวแล้ว ก็ใครที่ช่วย น้องโตโต้ก็ขอขอบพระคุณด้วยนะฮะขอขอบพระคุณด้วย ผมทำหวยก็หาเงินนี่แหละไปเลี้ยงหลาน ถ้าผม ออกไปทำงานนอกบ้านสมมติว่าไปขายของไปขายหรือว่าไปรับเหมาปูกระบ้งกระเบื้องอะไรเงี้ยก็ เวลาก็จะทำหวยก็จะไม่มี ก็เลยเดี๋ยวต้องดูก่อน <coughs> ใครช่วยก็ช่วย ไม่ช่วยก็เดี๋ยวจะ ไปหางานทำบ้าง คือไปขายของนะฮะ ออกไปขายพวกน้ำอ้อยน้ำอะไรเงี้ย น้ำอ้อยน้ำมะพร้าวอ่อน หรือก็วุ้นมะพร้าวยังทำไม่เป็นเลย <coughs> นี่นะฮะชุดดับ ชุดดับบนห้าสิบสองชุดนะฮะไม่ใช่ห้าสิบสี่ที่แรกว่าเขียนไว้ห้าสิบสี่แต่เลขมันซ้ำ ก็แคปไว้นะฮะแคปไว้ ดับล่างคราวที่แล้วสี่สิบห้าชุดดับอยู่นะฮะเนี่ย ดับอยู่เลยดับล่าง วันที่สิบหกเดือนสิบ แต่ดับบนรอด ไม่อยู่ โดนศูนย์หกเข้าไป ทีแรกว่าจะไม่ลงอยู่แล้วศูนย์หกอ่ะ เพราะเราชอบศูนย์กับหนึ่ง เลขเด่นของเราศูนย์กับหนึ่งเด่นแต่ดันไปอยู่ข้างหน้าไม่ได้อยู่ข้างหลัง กดไปตั้งบาน <coughs> เต็มที่เต็มเหนียวเลย ออกมาก็หลายหลายตังค์ นี่ก็ดับชุดล่างนะห้าสิบชุดนะฮะไม่ใช่ห้าสิบสี่มีเลขซ้ำอยู่สอง สอง สองอัน <coughs> ต่อไปก็ จะหาลงให้นะฮะหาลงให้เรื่อยๆส่วนเลข ดับแต้มตอนนี้ผมไม่ค่อยได้ทำแล้วเพราะว่าทำแล้วมันยุ่ง มันมาแล้วเราเสียตังค์กัน ก็เลยไม่ไม่ทำ คลิปนี้โปรดดูเพื่อความบันเทิงนะฮะโปรดดูเพื่อความบันเทิงแคปไว้นะครับแคปไว้ หวยมีผิดมีถูกไม่มีใครรู้นะฮะไม่มีใครรู้ <coughs> ต่อไปจะทำให้ดีขึ้น แล้วก็จะไม่ให้ซ้ำอีกแล้ว แล้วก็จะเน้น เอาที่ว่า ไม่ให้หลุดนะฮะไม่ให้หลุดกันเลย แต่จะเป็นอาจจะเป็นหกสิบชุดด้วยนะ หกสิบชุดด้วย <coughs> บนก็ อย่าทิ้งสามกับแปดก็แล้วกัน ฮะอย่าทิ้งสามกับแปด ล่างก็ ชอบศูนย์กับ ก็ยังว่านะ ศูนย์กับอะไรศูนย์กับสี่ โปรดดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับโปรดดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นหวยมีผิดมีถูกไม่มีใครรู้แต่ก็อยากจะให้ พี่ๆน้องๆนะฮะที่เบี้ยน้อยหอยน้อย ได้มีโอกาสถูกกัน ตั้งใจไว้นะฮะตั้งใจไว้แบบนี้จริงๆตั้งแต่เริ่มทำตั้งแต่ลง ลงหวยครั้งแรกก็ตั้งใจไว้แบบนี้แล้วก็จะ ถ้ามีฮะมีเงินที่จะไปจ่ายค่านงค่าเน็ตก็จะทำไปเรื่อยๆ แต่ถ้า วันไหนเงินไม่พอค่าเน็ต ผมก็ต้องยกเลิกเน็ตแล้วก็ขออนุญาต ไม่ลงนะฮะไม่ลงคือว่าทำเน็ตไม่มีเราก็ลงไม่ได้อยู่แล้ว ก็ขออนุญาตไปด้วยนะครับ ขอโทษด้วยถ้างวดไหนไม่ได้ลงคลิปนี้ โชคดีและสวัสดีครับ